ว่าด้วยเรื่องของสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือนะคะ ตอนนี้เข้ามากลายเป็นอวัยวะที่ 33 ของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงิน หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่ทำงานเนี่ยถูกจัดเก็บลงไปในมือถือแค่เครื่องเดียว เรียกได้ว่าถ้าวันไหนขาดมือถือใช้ชีวิตกันแทบไม่ได้เลยละค่ะ และทีนี้จะทำยังไงล่ะให้เรารักษาความปลอดภัยข้อมูลที่เราใส่ลงไปในมือถือทั้งหมดนี้ ให้รอดพ้นจากบรรดาแฮกเกอร์ที่จ้องจะขโมยข้อมูลของคุณ เพื่อไปใช้ในทางที่ไม่ดีไม่ร้ายเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อก่อนนี้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือการโจมตีทางคอมพิวเตอร์นะคะเราก็จะนึกถึงเวลาเราเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้อีเมลผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอย่างที่บอกไปเนี่ยสมาร์ทโฟนเข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิต เราทำธุรกรรมต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนกันมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ก็ดี การทำธุรกรรมทางการเงินก็ดีหรือแม้กระทั่งการลงทุนค่ะและช่องทางเหล่านี้แหละก็เป็นช่องทางที่บรรดาแฮกเกอร์ต่างๆอยากที่จะเข้ามาดึงข้อมูลส่วนตัวของคุณเพื่อที่จะใช้ดูดเงินออกจากบัญชีนั่นเองข้อมูลจาก Kaspersky ค่ะเขาบอกเอาไว้ว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนที่ผ่านมานะคะประเทศในอาเซียน 6 อันดับแรกที่ถูกโจรกรรมข้อมูลจากการทำธุรกรรมทางการเงินโดยวิธีการฟิชชิ่งมากที่สุดนะคะได้แก่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์ไทยมาเลเซียและเวียดนามตามลำดับค่ะได้ยินอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอก how to วิธีการทำยังไงให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกโจรกรรมข้อมูลในมือถือเดี๋ยวไปดูวิธีแรกกันเลยมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยให้ดาวน์โหลดแอปจาก Store ที่เป็นทางการเท่านั้นนะคะยกตัวอย่างเช่น Google Play Store หรือว่า App Store ค่ะและห้ามติดตั้งแอปที่มีแหล่งที่มาที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะอย่างเช่นไฟล์ .apk ข้อ 2 อัปเดตซอฟต์แวร์ป้องกันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอนะคะเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าเราได้อัปเดต Security Patch ของแอปนั้นๆแล้วด้วยข้อ 3 ค่ะอย่าเปิด Auto Join สำหรับ Wi-Fi สาธารณะหรือว่า network ที่ไม่คุ้นเคยนะคะเพราะว่าถ้ามีการปล่อย Wi-Fi ปลอมออกมาเนี่ยโทรศัพท์เราก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ถูกดึงข้อมูลออกมาโดยอัตโนมัติเลยล่ะค่ะแต่ว่าหากจะต้องการใช้ Wi-Fi สาธารณะจริงๆนะคะก็อยากจะให้ใช้ VPN เพื่อเป็นการปกปิดการรับส่งข้อมูลข้อ 4 ค่ะอย่าคลิกลิงก์ที่ไม่น่าไว้ใจเด็ดขาดจำเอาไว้ขึ้นใจเลยนะคะว่าไม่มีบริษัทหรือหน่วยงานไหนค่ะมาขอข้อมูลส่วนตัวของเราผ่าน SMS หรืออีเมลถ้าไม่แน่ใจโทรหาเขาเลยค่ะและข้อ 5 ค่ะข้อสุดท้ายอย่าอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราเกินความจำเป็นนะคะเพราะว่านี่แหละเป็นสาเหตุของข้อมูลรั่วไหลค่ะรู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมเตือนสติตัวเองอยู่เสมอนะคะเห็นลิงก์อะไรแปลกๆก็อย่ามือซนเผลอกดเข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าถูกขโมยข้อมูลไปแย่เลยค่ะครั้งหน้ามีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะที่สำคัญมี TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันค่ะและสำคัญไปกว่านั้นอีกพูดคุยกับเราได้ง่ายมากผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect เพียงพิมพ์ @AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ